วิธีอนุมัติการลางานในเว็บ 989 Time เลือกเมนูข้อมูลการลางาน แล้วเลือกอนุมัติการลางาน ระบุวัน ตั้งแต่วันที่ ถึงวันที่ เลือกเงื่อนไขค้นหา ระบุข้อมูลที่จะค้นหา เสร็จแล้วกดปุ่มค้นหา กด Approve หากต้องการอนุมัติการลาแบบรายบุคคล กดปุ่ม View หากต้องการดูรายละเอียดข้อมูลการขอลา กดปุ่ม Delete หากต้องการลบรายการการขอลา หรือกด All Approve หากต้องการอนุมัติการลาทั้งหมด ก็จะมีแจ้งเตือนให้อนุมัติการลา แล้วกดปุ่มอนุมัติ แค่นี้ก็สามารถอนุมัติการลาได้แล้ว โดยจะมีแจ้งเตือนว่า อนุมัติลาเรียบร้อยแล้ว